แล้วก็ล่าสุดพี่น้องล่าสุด ก็มีอ่า ยูทูบเบอร์คือกันนี่แหละ เนาะถือว่า ว่าใส่สาวกึมบ่พี่น้องว่าใส่เอื้อตุชิตนี่แหละเนาะถือว่า เพิ่นไปลงเว้าบ่หรือว่าไหนๆเนาะหรือว่าเพิ่นไปเว้ากับอีกคนหนึ่งคนคนบุคคลคนนั้นผัดเป็นหมู่กับกับเอื้อยตุชิต เนาะ กับเอื้อยตุชิต อ่าเพิ่นไปเว้าว่าสาวกึมนะ บ่แม่นสายบุญเนาะสายบุญตัวปลอมเพิ่นว่า อ่าเป็นสายสายเลาะสายเสริมสวย อ่าพาผู้นั้นผู้นี้ไปเสริมสวย บ่แม่นสายบุญตัวจริงคือเพิ่น คือซุมเพิ่นเพิ่นเอาของแท้ โอ้ยบอกของแท้ใหญ่เนาะตุสิจะฝากบอกอยู่เนาะ คันดีนี่บ่บ่เว้ากันเด้พี่น้องคันว่าเจ้าดีเจ้าก็บ่เว้าคนอื่นเด้ เนาะพร้อมกา เนาะพร้อมกา พอแต่แสดงแสดงแปลงวาดเว้าสิซะเนาะ อ่า กราบทักทายเซฮาย สบายดีเด้อ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขู่สู่คนเด้อจ้า อ่ะทุกคนเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศเด้อทุกคนเด้อ ก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องเลยเนาะ ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตุชิตปันสุขพี่น้องเลยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ สิมาถ่ายชีวิตประจำวันในเบิ่งมื้อนี้บ่ได้ถ่ายน้องมะนาวเด้อมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าน้องมะนาวบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สิถ่ายตัวเองชีวิตประจำวันอยู่โรงสีให้พี่น้องเบิ่งเนาะคิดฮอด เอฟ ซี บ่แม่นว่าญาติ เอฟ ซี คิดฮอดได้พี่น้องตุชิตนี่คิดฮอด เอฟ ซี <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยเนาะทุกคนอืม อ่าก็เหตุการณ์ก็สงบเนาะลงไปติดตามข่าวก็ได้ ทางพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ทางประเทศกัมพูชากันเนาะถือว่าอากับของให้สงบไปด้วยดีเนาะพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ เอ่อ จักสิว่าหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่ง อ่า มื้อนี้สีล่างสต็อกพี่น้อง ล่างสต็อกเข้าลงสีแต่ว่าสี อ่า เอาเข้าจากเฮือนหลัง หลังไม้ที่ตุชิตซื้อนะที่เอาเข้าไปไว้นะสีล่างสต็อกล่างออกจนเบิดพี่น้องเลยเนาะถือว่าอ่า เอามาสีขายพี่น้องเลยอ่า เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวตุชิตสีกับกล้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อภาพบรรยากาศบ้านโคกใหญ่ เนาะ อืมนี่เสียงก็อยากดัง ยั่วๆเด้อบ้านนี้เด้อ อืม เสียงกันสีดังแน่แหละทุกคนเลย อืม นี่ น้าคนไป นี่ย่างไปหน้าได้นี่พี่น้องชาวคนน้อย คนในนี่โอ้ย พากันย่างไปหน้าสิ ตู้อ่องต้องอยู่อีกสองปีจะได้ย่านเอาผัวได้นี่ <laughs> ไงไว้พี่น้องน้อยพี่น้องนี่ไงไว้ แต่ว่า อ่าชาวบ้านโคกดีเพิ่นสิเอาผัวเอาเมียไว้แน่ อ่า มาสีบ่หรือมาขาย
ขายสอบหนึ่งกับเจ้า มาสี
โอ้ขายสอบหนึ่งของเจ้า ขายสอบหนึ่งของเจ้าพี่น้องเลย อืม เออ แต่ว่าเสียงแบบดังเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้เบาๆเสียง โทรศัพท์ลงเด้อทุกคนเด้อ อืม นี่ รถกระบะคอยาวตัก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  ไปสิขาย สอบหนึ่ง ขายข้าวเจ้า สอบหนึ่ง
เจ้ารู้เท่าไหร่
ข้าวเจ้ารู้เก้าพัน สอบหนึ่งนะตัวไหนตัวนี้บ่ ข้าวเจ้ายังนะ
เจ้ามะลิเอ๊ะ
เจ้ามะลิ ข้าวเจ้าด้วยข้าวเจ้า
ขายป่ะ นะ
เห็นบ่ สี่สิบสามโล
ขายสอบเดียวนี้
มันมันกระสอบเดียว
สี่สิบสามโลเด้อพี่น้องเด้อ สี่สิบสาม คูณให้เก้าพัน ได้อยู่ สามแสนแปดสิบเจ็ดพัน
โอ้ย
ก็บอกข้าวเหนียวมาขาย
เบิดแล้วมาขายนี่แหละเบิดแหละ
เอามาเอาเงินอยู่พี่เด้อ อ่ะส่วนมันมาเอาเงินอยู่พี่พี่น้อง เพราะว่า เสียงมันจังสิได้เบาลงแน่ ไปยังนะ
ไม่ใช่ที่บ้านข้าวสอง
มามา สามแสนแปดสิบเจ็ดพันเนาะ เดี๋ยวเรานับเงินให้ก่อน สามแสน สามแสน นี่เงินลาวเด้อนี่พี่น้อง เงินกีบเงินกีบ อืม หากเราออกมาแต่ธนาคารเนี่ยนะ ยังอีกอ่า แปด แปดสิบเจ็ดเนาะ อันนี้ใบห้าหมื่น ยังเหลือสามสิบเจ็ดพัน สามสิบ ยังเจ็ดพันบาท อ่าโอเคเนาะ นี่ อันนี้คือเฮือนหลังใหม่เลยพี่น้อง เฮือนหลังใหม่ที่ที่ซื้อไว้ ที่ตุสิทธิ์เคยถ่ายเบิ่งขานี้เลย ค่าค่ากำแพง แต่ว่าค่านี้นี่ค่าเสาไฟค่าตรง นะฮะ เนาะเพราะว่าหลังจากซื้อแล้วก็ทุบออกทุบร่วมกันเลยพี่น้อง <coughs> นี่แล้วก็กวาง เลยเนาะอนาคตกันนะว่า มีเงินมีคำกับ หาจะเข็ดอีหยังโตก็ได้ แถวนี้ แถวนี้หาจะเข็ดอีหยังโตก็ได้ มาเปิดห้างของห้างค้า ห้างขายของกอกของกินก็ได้ ไม่ว่าจะขยายลงสีออกมาอีกก็ได้พี่น้อง ไม่ว่าจะเฮ็ดเป็นสางเข่าก็ได้ อ่าแต่ว่าต้องได้ทุบเฮือนอันนี้เนาะแต่ว่าเสียดายแล้วมันเป็นเฮือนแหละ เอาแปลงใหม่อย่างก็ยังได้อันนี้ซื้ออันนี้เขาเฮ็ดเฮือนเก่าเพิ่นเลยเด้อเฮือนตะกี้เพิ่นนะมีสองหลังเลยพี่น้องหลังนี้แน่หลังนี้แน่เนาะ กว้างเติบจอดรถใหญ่ก็ได้อยู่ห่วย มันว่าเอาหัวเลียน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 เขานี่ก็สามสี่คันไปเลยทุกคนเลย นะ ก็เลยยังไม่ได้เห็นหยังพี่น้องอืมยังไม่ได้เห็นหยังแต่ เฮ็ดเป็นเอาข้าวเอาข้าวเปลือกไว้ก่อนตอนซื้อข้าวลายนะ เอาข้าวเปลือกมาเก็บไว้อยู่นี่ นี่ เต็มหมดเลยแหละนี่ เต็มเบิดทุกคนอืม คุงเพดานได้ไว้นี่ บัดนี้แหละ มันสิฮอดเข่าไหม้ล่างสต็อกก่อนพี่น้องล่างสต็อกล่างออกก่อนตัวนี้ เนาะ พื้นไผ่มีครบเบิดนี่เปิดได้เบิด เปิดไฟ หมอดไฟ นี่ เนาะนี่แหละชีวิตประจำวันของตุชิตก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จะบ่ได้ไป อ่า บ่ได้ไปสิได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่ได้ไปถ่ายคงถ่ายคลิปทางใดดอก อยู่เฮือนอยู่ชานนี่แหละพี่น้อง ถ่ายคลิปอยู่เฮือน เนาะแล้วก็เบิ่งห้องสี แล้วก็ศึกษา อ่าธุรกิจ เนาะให้เก่ง ค้าขายให้เก่ง อ่าค้าขายให้เก่ง ค้าขายให้เก่งเป็นนักธุรกิจให้ได้ เนาะ อ่า ว่า จัง อ่ามี ช่องทาง ทำมาหากิน เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่า ตุชิตนี่ก็เคยอ่า อืมเคยเว้าได้ เคยถึงมีคนเว้าใส่ได้พี่น้องเอ้ยเป็นยูทูบเบอร์คือกันพี่น้อง เนาะ ยูทูบเบอร์คือกันบ้านโคกนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่เอ่ยชื่อหรอกแต่ก็บ่เว้าอีกว่าทีมงานใดไผอิหยังแต่สิเว้าสู่ฟังอืมเพิ่นว่า อ่าวิวกระตกเพิ่นว่าพี่น้อง วิวกระตกอ่าแล้วก็ ไปสั่งอีกช่วงที่ตุชิตอยากจ้าเฮ็ด ตอนช่วงตุชิตบ่ได้ไปนะตุชิตจ้าแล้วก็มาเบิ่งลงสีนะพี่น้อง วิวกระตก เงินใช้น้ำมันรถก็บ่มีเพิ่นว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดังก็บ่ดังเพิ่นว่า อ่าช่องน้อยเพิ่นว่าหั่นนะ อืมคำเว้าแล้วก็ ความคิดนี่ มันแบบว่า เป็นคำเว้าแล้วก็ความคิดที่แบบ อ่าบ่มีการศึกษาเลยพี่น้องเนาะแล้วก็ด้อยค่าคนอื่นแล้วก็ยกตัวเองให้สูงพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ แล้วก็ยกตัวเองให้สูงขึ้นบานซะเนาะ อ่าตัวชิดก็อยากบอกอยากพากบอกมันคือกัน บางทีมันเว้านะก็คือว่า ข่อยพัดบ่ได้ ถ้ากินน้ำ YouTube ได้จ้ะ เนาะได้บ่เอาบ่ได้ก็บ่ได้ว่าหยัง เนาะหาเฮ็ดแนวอื่นก็บ่ได้ อ่าขอไปหาอันยังย่อมือนบผู้นั้นนบผู้นี้ ปานขอทานพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะฝากไว้ฝากฝากฝากให้ถึงพี่น้องเอ้ยเนาะว่าจ้ะแล้วก็ล่าสุดพี่น้องล่าสุด ก็มีอ่า ยูทูบเบอร์คือกันนี่แหละ เนาะถือว่า ว่าใส่สาวกึมบ่พี่น้องว่าใส่เอื้อตุชิตนี่แหละเนาะถือว่า เพิ่นไปลงเว้าบ่หรือว่าไหนๆเนาะหรือว่าเพิ่นไปเว้ากับอีกคนนึงคนคนบุคคลคนนั้นผัดเป็นหมู่กับกับเอื้อยตุชิต เนาะ กับเอื้อยตุชิต อ่าเพิ่นไปเว้าว่าชาวกึมนะ บ่แม่นสายบุญเนาะสายบุญตัวปลอมเพิ่นว่า อ่าเป็นสายสายเลาะสายเสริมสวย อ่าพาผู้นั้นผู้นี้ไปเสริมสวย บ่แม่นสายบุญตัวจริงคือเพิ่น คือซุมเพิ่นเพิ่นเอาของแท้ โอ้ยบอกของแท้ใหญ่เนาะตัวสิจะปากบอกอยู่เนาะ คันดีนี่บ่บ่เว้ากันเด้พี่น้องคันว่าเจ้าดีเจ้าก็บ่เว้าคนอื่นเด้ เนาะพ่อกำกา เนาะพ่อกำกา พอแต่แสดงแสดงแปลงวาดเว้าสิซะเนาะ อ่า ก็เงินของผู้ใหญ่ต่างประเทศเบิดนั่นแหละผากมานะเนาะ มึงบ่ได้จกเงินในถุงมึงเองดอกพี่น้องเลยเนาะว่าซี่หลอนๆสิซะเพราะฉะนั้นเชื่องไว้สนเชื่องไว้อย่าเว้ากัน อย่าเว้ากันปากเก็บไว้กินข้าวเนาะ อ่าปากเก็บไว้กินข้าวพี่น้องเอ้ยไปสิบอกตรงๆหลอนๆแบบนี้เลยเนาะ บัดยามถึกตีนบัดบ่คือถึกเละพี่น้องเอ้ยอ่า เนาะ ก็ อ่า ว่าสิพี่น้องเอ้ยว่าสิซะเนาะเพราะว่าได้ยินน่ะมันก็ขีนหู เนาะอันนี้ก็คนหักแพง เขาเลยถามเอื้อยตุชิตเนาะถามเอื้อยตุชิตถามเจ้ากึม เออ ว่าเขาว่าแบบนี้แบบนี้ ไปพ่อกันนะนะบังเอิญไปพ่อกัน อ่าไปพ่อกันเพิ่นก็เลยเว้า เพราะว่า อ่าทางอัน หมู่หมู่เอื้อยตุชิตก็เลยถามว่าฮู้จักบ่กับผู้นี้ อืมคนบ้านเจ้าบ่ อ่าข่อยถามว่าเขาฮู้จักเจ้าบ่ เพิ่นก็ใส่มาสุดใหญ่เลยเด้ ว่าเจ้ากึมเป็นจังซั่นเจ้ากึมเป็นจังซี่ เราก็ฟังซื่อดอกคนนั้นก็ได้ เราก็ฟังซื่อเราก็เลยมาเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮู้ฮอดชื่อฮู้ฮอดคนผู้แหละเนาะแต่อยากเตือนไปในคลิปคือกันอย่าเนาะ อยู่ซื่อๆ คือแขวทั้งเทิงดีชุดเนาะอยู่ไผอยู่มัน ทางเดินของไผของมันเนาะอ่า เพราะว่า อย่าอย่าอย่าเว้าใส่กันดีกว่าเชื่องไว้ เชื่องห่างไว้เนาะเชื่องสดไว้พี่น้องเลยอ่าเชื่องสดไว้ คันว่า ใจบุญสุนทานนี่นะพี่น้องเลยเนาะ เทศหน้าที่ของตัวเองไปบ่ต้องว่าคนอื่น ว่าคนอื่นบ่คือตัวเองว่าคนอื่นบ่ดีคือตัวเองเนาะ อ่ามันเป็นการที่ยกยกตัวเอง ยกตัวเองสูงกว่าคนอื่นแต่ก็ด้อยค่าคนอื่นแล้วก็ดูถูกคนอื่นเนาะตั้งบ่มักพี่น้องบ่มักแฮง <laughs> บ่มักอะไรเนาะบ่มักอะไรพี่น้องเอ้ย อ่าซ้ำบ่นำมาเว้าเอื้อยเจ้าของมันแฮงบ่มักเนาะ อ่า อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องพวก ทางนั้น เพิ่นมาขายของทางโรงก็ได้เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้เว้าให้ เครียดบ่ได้เว้าให้นั่นเด้อนี่เราสู่พังพี่น้องเราสู่พังแล้วก็ไทยชีวิตประจำวันให้พี่น้องเบิ่งเนาะเออ เพราะว่า เงินคำตุสิทธิ์บ่ได้ไปตัวบ่ได้ไปหลอกลวง ย่ำเนาะเอาเงินไผ บ่ได้ไปเป็นสิบแปดมงกุฎเป็นคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะ อ่าไปหลอกไปลวงตั้งกลุ่มตั้งแก๊ง เนาะเพราะว่าเงินทุกกีบทุกบาทก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแห้งของข่อย เนาะ ใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะมารถสายเทือนอยากคอมเมนต์มาคอมเมนต์มารถแต่สิตอบให้ พี่น้องเลยเนาะ
สามสี่โล
ข้าวเหนียววะ
ข้าวเหนียว
สามสี่เนาะ ข้าวเหนียวสามสิบสี่โล สามสิบสี่ สี่สองแสนพอดีได้สองแสนกับเสาเอ็ดพันพี่น้อง มามามาเอาพี่ สองแสนอ่ะ สองแสนเศร้าเอ็ดพันเด้อ พายปืนล่อเลยเนาะ ทหารบ้านพี่น้อง อ่ะประมาณนี้เด้อ เอฟ ซี เนาะ คิดฮอดคิดถึง ทุกคนคือเก่า นะ ก็ให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงพี่น้องโชคหมานร่ำรวย สุขสู่คน เนาะอย่าเจ็บอย่าจน สบายดี